สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับก็วันนี้มาชมวัตถุ หลวงปู่หงษ์นะครับกำลังร้อนแรงต่อเนื่องเลยครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ พอเปิดไปช่องไหนก็มีแต่หลวงปู่หงษ์ปู่หงษ์นะครับ ก็ราคานี่ก็ขยับ ขยับขึ้นทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ราคาไม่นิ่งนะครับหลวงปู่หงษ์ราคาไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ามีความต้องการนะครับเพื่อนๆมีความต้องการนะฮะ วัตถุบางประการที่เป็น หลักๆของท่านนะก็ขึ้นหลักหลักพันหลักหมื่นหมดแล้วนะครับก็หลักร้อยนี่ก็ยังยังหาไม่ค่อยได้นะหลักร้อยนะครับ ยังไม่ค่อยมีนะครับหลักร้อยนี่หายากมากเลยนะครับนะครับผมเพราะว่า หลวงปู่หงษ์นี่ก็ขึ้นรายวันเลยครับ ราคาไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆราคาไม่นิ่งนะครับ ไม่แน่นอน ราคาขึ้นทุกวันนะต้องเช็คราคาวันต่อวันนะครับนะ พอดีโชคดีนะฮะ มาชุดใหม่ฮะ สมาชิกสอบถามกันเข้ามาเยอะมากมายเลยครับขอขอบคุณพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาสอบถามนะครับก็ หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ราคาหลักร้อยนะฮะก็ยังเช่าได้ยังจับต้องได้นะครับเพราะว่าหาไม่ค่อยมีแล้วนะครับหลักร้อยตอนนี้นะครับ ก็ ก็มีสมาชิกหลายท่านนะ อ่า ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับก็ทักมา บอกว่ายังเหลืออีกไหม หาให้หน่อยนะครับ ก็ผมก็เลยต้องไปหามาให้สมาชิกนะครับว่าแต่ว่าราคาเก่าก็ไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆราคาเก่าไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้ราคามันขยับขึ้นไปเยอะเลยนะครับนะแต่ ผมก็ต้องเช่ามาราคาราคาใหม่โดนบวกมาด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับว่าวัตถุของท่านนี่ ขึ้นรายวันเลยนะครับนะเพราะเราก็โดนบวกโดนบวกแน่นอนครับนะ ถ้าเราไม่ซื้อคนอื่นก็ต้องซื้อนะครับเพื่อนๆนะเราไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าไม่มีเช่าก็ไม่มีมาแบ่งปันให้สมาชิกนะครับก็ราคาเดิมไม่ได้เลยครับเพื่อนๆราคาเดิมนี่ ขึ้นขึ้นตลอดเลยครับ ก็องค์นี้ผมได้มาใหม่เลยครับชุดใหม่เลยครับนะ ก็จะบอกเพื่อนๆเลยนะครับชุดนี้มันจะมีสามเนื้อนะครับเพื่อนๆ ก็นิยมสุดคือสีแดงนะครับนะ ก็จะมีเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวเนื้อดำเนื้อแดงนะสามสีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ อ่านอกนอกจากนี้ก็จะเป็นพระเสริมนะครับพระเสริมแน่นอนฮะ ก็เล่นกันหลักๆมีสามสีแต่ว่าแดงก็จะหายากนิยมสุดก็จะแพงสุดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะหายากสุดก็แพงสุดเหมือนกันนะครับ ก็ผมเห็นก็ แดงนี่ก็อยู่ราคาก็พันกว่าขึ้นแล้วครับขยับขึ้นพันกว่าหมดแล้วนะครับสีแดงนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆนะฮะสีแดงนี่ขยับขึ้นพันกว่าหมดแล้วนะครับนี่แค่หลักร้อยอยู่นะครับเพื่อนๆหลักร้อยยังเช่าหาได้ยังจับต้องได้นะครับ ค่ะเพื่อนๆที่เช่าหาหลวงปู่หงษ์ราคาแพงๆไม่ไหวก็ ก็เก็บรุ่นนี้ได้นะครับรุ่นนี้ก็ ปลุกเสกแท้ทันหลวงปู่หงส์นะครับก็ที่พิเศษคือโดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะฮะ ทางกุมารนี่ก็คือด้านด้านมหาเสน่ห์นะครับนะ ก็ด้านมหาเสน่ห์นะเหมาะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่ ที่ต้องการหาแฟนหาเมียใหม่นะครับนะ ไม่น่าพลาดนะไม่ผิดหวังแน่นอนฮะเพราะว่าขุนแผนรุ่นนี้เสน่ห์แรงมากเลยครับ เพราะว่าเนี่ย เสน่ห์แรงมากเพราะว่าหลวงปู่หงส์นี่ปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง เป็นพระโพธิสัตว์นะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์เลยนะครับหลวงปู่หงส์นี่ อานุภาพพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับโดดเด่นทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศอยู่แล้วนะครับก็ก่อนอื่นเพื่อนๆมาดูนะครับเนี่ย ของแท้ๆก็จะมีกล่องแบบนี้เลยนะครับจะมียันรอบนะยันรอบกล่องเลยครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีด้านบนเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ แถวสองก็เขียนว่าเสาห้านะครับรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มพูนนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะ ยี่สิบมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็จะ ด้านหลังนะกล่องเขาก็จะมี คาถาขุนแผนให้นะครับเพื่อนๆคาถาขุนแผนอ่าคาถาขุนแผนนี่คือเอาไว้เราหมั่นสวดภาวนานะฮะเพื่อจะให้เป็น เมตตามหาเสน่ห์นะครับเพื่อนๆนะ เป็นคาถาขุนแผนเรียกว่าใบฝอยติดมาด้วยเดิมๆนะครับนะ เอาไป ท่องคาถาสวดได้เลยนะครับเพื่อนๆก็นี่ฮะ ก็เพื่อนๆมาดูด้านในนะครับนะครับเนี่ย นี่ฮะ รุ่นนี้มีเกแล้วนะครับเพื่อนๆฮะมีเกแล้วนะครับเพื่อนๆเช่าหาต้องระวังด้วยนะครับนะเพราะว่าพระหลวงปู่เริ่มมีราคานะครับพระหลวงปู่เริ่มมีราคาก็เริ่มมีเกแล้วนะครับเมื่อก่อนก็ไม่เกเพราะว่าราคาหลวงปู่ยังไม่แรงฮะก็ก็ไม่มีเกออกมานะครับนะแต่ตอนนี้พระหลวงปู่เริ่มมีราคานะครับก็ก็จะเริ่มมีเกออกมาแล้วนะครับค่ะเพื่อนๆเช่าหาก็ระวังไว้ด้วยนะครับเพื่อนต้องเช่ากับคนที่ไว้ใจได้นะครับนะที่เขารับประกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเงินท่านก็จะอาจจะไม่สูญเปล่านะครับเพื่อนๆนะ ค่ะเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ของแท้ๆต้องคมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยคมชัดลึกแบบนี้เลยนี่ฮะ ลายกระหนกคมๆเป็นมิติฮะลายกระหนกนะครับเพื่อนๆฮะเป็นคมมิติต้องลึกๆคมๆแบบนี้นะครับนะของแท้ๆเลยที่ผมเคยเจอนะก็จะเบอร์ๆนะครับเพื่อนๆเบอร์ๆครับ นะ แล้วก็เส้นซุ้มนะเส้นซุ้มก็จะคม ลึกๆเรียวๆแบบนี้เส้นซุ้มนะเนี่ย เส้นซุ้มนะครับ เม็ดพระศกก็ต้องเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย นะก็พระเกศก็จะแหลมๆคมๆอย่างนี้เลย องค์นี้จะมีหน้ามีตานะครับเพื่อนๆสังเกตดูฮะ มีพระเนตรสองข้างชัดๆนะครับ มีพระนาสิกเนี่ยมีพระนาสิกคมๆนะฮะนะฮะ คมๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีสังคตินะครับเนี่ยสังคติ เป็นเส้นๆเป็นริ้วคมๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย สังคตินะครับ สังคติคมๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ นี่ฮะก็เสา เสาด้านซ้ายขวาเรียกเสาเสมานี่ฮะ ก็จะ คมชัดๆเนี่ยเสาฮะ เรียกเสาเสมานะฮะ ก็จะมีตะกรุด งอสองดอกนะตะกรุดงอสองดอกนะฝังเข้าไปนะครับนะเพื่อนดูนะครับ นะ ต้องมีทุกองค์นะครับนะถ้าเป็นขุนแผนรุ่นนี้ต้องมีทุกองค์นะครับเพื่อนๆนะฮะ สังเกตนะเพื่อนๆนะสังเกตดูนะครับนิ้วติดคมชัดทุกนิ้วนะครับนะ ก็สังเกตดูนะถ้าเป็นเนื้อผงขาวธรรมดานี่หรือเป็นผงธรรมดานี่ก็วางได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่า แท้ๆของแท้ๆก็จะมีมวลสารผสมลงไปนะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆจะมีเม็ดแร่ขาวๆนะตามเนื้อพระเนี่ยเม็ดแร่ขาวๆเนี่ย เยอะมากเลยนี่ฮะเม็ดแร่ขาวๆนะเม็ดแร่ขาวๆตามเนื้อพระนะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยฮะนี่ทั่วองค์พระเลยเนี่ยเม็ดขาวๆนะครับ เนี่ยเม็ดขาวๆนะเป็นเม็ดแร่เม็ดเนื้อว่านเม็ดผงพุทธคุณที่ผสมลงไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแดงนิยมสุดนะครับเพื่อนๆนะแดงนิยมสุดเลยนะครับครับผมก็ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ ตอนนี้ก็จะมี ปั๊มโค้ดนะฮะเพื่อนๆนี่ปั๊มโค้ดกันเกนะครับเพื่อนๆกันเก เนี่ยจะมีหงต้องคมๆชัดๆนะ ร่องไม่ลึกนะเพื่อนๆร่องคมๆบางๆเล็กๆนะครับ ถ้าร่องหนาๆนี่ไม่ได้นะครับเนี่ยร่องลึกๆคมๆชัดๆแบบนี้เลย นี่ฮะต่อโค้ดหงกันเกได้เลยนะครับนะ ก็ด้านล่างก็จะมีมวลสารผงขาวๆนะฮะ เนี่ยด้านเยอะนี่ก็มีเยอะเลยครับผงขาวๆอัดแน่นในเนื้อพระนะครับนะฮะ ครับ เนี่ยด้านนี้ก็มีนะฮะผงขาวๆอัดแน่นในเนื้อพระเยอะมากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ฮะ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่นั่งอยู่นะครับก็จะมีเนี่ย พญาหงส์สอง สองตัวนะครับขนาบซ้ายขวานะครับด้านบนนี้จะเป็นยันประจำตัวของท่านนะครับ เป็นณเมตินะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมี ด้านนี้เขียนว่าเพิ่มทรัพย์ด้านซ้ายมือหลวงพ่อ ก็จะเขียนเพิ่มสุขเพิ่มสุขนะครับนะฮะก็จะมีเม็ด เม็ดแร่ เม็ดแร่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ฝังอยู่ด้านในนะฮะ ก็ต้องมีทุกองค์นะครับเพื่อนๆต้องมีทุกองค์นะครับถ้าไม่มีนี่เจ๊เลยนะครับ ครับ ต้องคมๆนะสังเกตเพื่อนดูสังเกตนะคมๆเลยนะ ปั๊มลงไปต้องคมๆลึกๆแบบนี้เลยฮะเนี่ยเพื่อนดูนะครับ ถ้าตื้นๆไม่ได้นะครับตื้นๆไม่ได้เลยต้องคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดูตัวหงนะครับตัวหงเนี่ย ครับดูตัวหงนี่คมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นร่องๆลงไปเลยฮะ ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่หงนะครับ กดลงไปนะคมๆ ก็เพื่อนๆสังเกตดูจำนวนสารเนี่ยเนื้อมวลสารที่ผสมเข้าไป ก็บางองค์ก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะฮะแล้วแต่การผสมลงไปนะฮะแล้วแต่การผสมนะนะแล้วแต่องค์ที่เขาปั๊มลงไปนะฮะ องค์นี้ก็จะสังเกตจะมีมวลสาร เม็ดใหญ่ๆนะฮะหลายหลายที่เลยเนี่ยนี่ด้านล่างก็จะมีเม็ดใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็หลายที่เลยก็จะมีด้านขอบนี่ก้อนหนึ่งนะครับเนี่ยที่ฝังอยู่ด้านในนะครับยังไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับ นะฮะ เยอะแยะแยะเลยครับเนี่ยด้านบนก็มีอีกก้อนใหญ่ๆเนี่ยเป็น เข้าใจน่าจะเป็นผงพุทธคุณนะฮะ เนี่ยเป็นเนื้อว่านขาวๆนะครับ เพื่อนมาดูขอบตัดนะครับ นะฮะขอบตัดนะครับก็คล้ายๆเหรียญนะครับเพื่อนคล้ายๆเหรียญ ก็มีการขอบตัดนะนี่ฮะ ธรรมชาติของเขาก็จะมีร่องรอยการตัด นะครับ ก็นี่ฮะองค์นี้ครับ สีแดงสวยคมนิยมชัด ก็มีเกแล้วนะครับเพื่อนๆเช่าหาระวังนะครับมีเกแล้วนะครับ ครับก็นี่ผมผมแบ่งเข้ามานะฮะเพื่อนๆต้อง ต้องเข้าใจนะครับผมแบ่งเข้ามาอีกทีนะฮะผม ก็โดนบวกมาเหมือนกันนะครับนะเพื่อนเพื่อนต้องเข้าใจนะครับผมก็โดนบวกมานะครับเพื่อนๆถ้างั้นก็จะไม่มีมาแบ่งปันให้สมาชิกนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ วัตถุมงคลหลวงปู่หงษ์หลักร้อยนี่ มันหายากแล้วนะครับหลักร้อยนี่หายากนะครับ เนี่ยยิ่งเป็นขุนแผนเนื้อแดงนี่ก็หายากแล้วครับนะเพราะว่าเนื้อแดงมันทะลุไปมือพันกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆ เนื้อแดงทะลุไปพันกว่าแล้วนะครับนะก็ไม่ต้องไปเช่าแพงนะฮะ ไม่ต้องไปเช่าแพงนะเพราะเพียงเขาไลฟ์สดขายพระหลักๆก็ อย่างขุดสระนี่ก็หลายหมื่นแล้วขุดสระหรือเป็นเจริญพรล่างนี่ก็หลายพันแล้วนะครับเพื่อนๆหรือเหรียญมังกรนี่ก็หลายพันแล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อปฐวีธาตุอะไรเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วครับเพื่อนๆนะ เป็นหมื่นหมดแล้วนะครับนะ ผมก็ เช่าไม่ไหวแน่นอนฮะเช่ามันจะว่าอย่าว่าแต่สมาชิกเลยผมก็ไม่กล้าเช่าเหมือนกันครับราคาสูงมากเลยนะครับ อ่าก็ตอนนี้ก็ เราต้องมาหาวัตถุมงคลที่แท้ทัน ท่านปลุกเสกนะครับแล้วก็พุทธคุณก็ไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้คือ สุดยอดเลยนะฮะขุนแผนฮะ เป็นสุดยอดทางเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ฮะ ไม่ต้องไปเช่าแพงนะครับองค์นี้ผมแบ่งให้สมาชิกในช่องนะครับเอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆแปดร้อยห้าสิบบาท แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนะ เพื่อนๆไม่มั่นใจก็สามารถแคปรูปเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนนะครับแต่บางท่านนี่ไม่มั่นใจนะบางท่านไม่มั่นใจก็สามารถเอาไปเช็คเอาไปแห่ก่อนได้เลยครับเพื่อให้สบายใจนะครับค่อยว่ากันค่อยมาปิดกันนะครับ ฮะราคาหลักร้อยผมก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยนะครับตอนนี้ ก็ก็ราคานี้ก็ยังจับต้องได้อยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับถ้าหากว่ารายการนั้นยังเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าบางท่าน ไม่ได้เล่นไลน์นะครับนะ ก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับเพื่อนๆนะก็ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดพระดีๆแบบนี้อีกนะครับนะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามได้รับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณพิเศษเลยนะครับคุณพี่มนัส อ่าแล้วก็คุณพี่สวัสดิ์นะครับ แล้วก็คุณพี่สมชายนะครับที่เข้ามาอุดหนุนปิดพระไปหลายองค์เลยนะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยทั้งสามท่านนะครับก็ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ